ไม่เดินใช่ไหมเอาความเห็นส่วนใหญ่
นี่นั่งนี้เลยไม่ต้องไปไหนแล้ว
ไม่เดินนะ พี่โดนก็ก้มหน้าไปดิไปมองดิ
ทำความสะอาดมาครับเมื่อกี้
อ่าก็มาเสร็จแล้วอ่ะ
นี่เสร็จ
แล้วก็อยู่ขวามือใช่ไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยวเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวขวาไปอยู่ตรงสามแยกกันพอดี
ใช่
ไปคาอยู่กลางเขาไปคาอยู่
แม่งเดินไปกินไปดูดิแม่งเอาอะไรใส่ปากแล้วกินขนาดกินขนาดยังงงกิน
หกโล
นั่งอยู่ในนี้รู้สึกเอาเปรียบเลยไม่รู้
เพราะมันต้องเริ่มสถานีแรกตรงนู้นนะ
อ่าตรงโน้นแหละแต่ไม่รู้เขารวมตรงไหนนะ
รอมันไปสิจักรยานเลยนะป่ะ
ตอนแรกก็ดีกันคลิป
ยูกูเก็บแล้ว อยู่ที่โยเครื่องเดียว
หมดแบตหมดไม่ได้เอามา
ต่อไปจะแนะนำนะครับในสิบสถานีนะครับที่มีอยู่นะครับด้านเริ่มจากด้านซ้ายมือนะครับหรือจะใช้ใจกระโดดขึ้นก็แล้วแต่อันนี้ก็อยู่กับอยู่กับลักษณะความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับจากต่อไปเมื่อจะเป็นลักษณะของนะครับสะพานนะครับขั้นบันไดนะครับเอียงสถานีที่สามนะครับเป็นสถานีหลังคาอกไก่นะครับ จะเป็นหลังคาอกไก่นะครับหรือเอ่อทรงแบบจูอาจจะใช้การวิ่งนะครับแล้วปีนขึ้นนะครับวิ่งเกาะปีนขึ้นแล้วก็แบบหลังหันนะครับแล้วก็ในเกาะในการลงก็
ไม่ผ่าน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 
ทำงี้ควรทำงี้เอาเร็วทำเร็วทำงี้เร็ว
พี่เอาต่อดีพี่
แต่ว่าตอนนี้มาลุมมาต้มคุยอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ฟันด้วยเหรอ
นี่เวลาบอกว่าให้พรางตัวเอง
สองสาม
ถ่ายภาพครับหนึ่งสองหนึ่งสองเอาดีเอาคุยหน่อยคุยหน่อย
เดินตามครับดูดูแล้วเดินตามไป
เร็วอีกเร็วอีก
หาคู่ ลงหาคู่ ลงหาคู่ หรือว่าหันหลังให้
ลงไปเลยลงไปเลย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงดึงดึงดึง
ขยับขยับ
มาดึงขึ้นมาอีกคนถีบดิถีบดิถีบกำแพงขึ้นดิ
ลงอย่าเพิ่งลง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวา
เท้าชิดเท้าชิดระวังข้อเท้า
ลงมาเท้าหนีบกันดันดักดันดัก เหยียบไหลเลยเหยียบไหลเลยเหยียบไหล ขาคู่ขาคู่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ
ไป
ไปไปเหยียบไหล
จับไหลด้วย อ่า
เหยียบเลย เหยียบเลย จับเออดึงขาขึ้น
ไปเดินเดิน
เอาขาเอาขาตะคุยด้วย นิ้วขึ้นก่อนนิ้วขึ้นก่อน
ไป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 
ใจเย็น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 เวลามีอยู่ หลังลง
ต่อร้อยสองผ่านคุณพุทธครับ
เอ๊ะ
เยี่ยมครับ
ดี